สนับสนุนโดยเพจ LilightHS นะครับ เพจสตรีมเมอร์และร้านค้า Hearthstone นะครับ มีให้บริการทั้ง skin แพ็กการ์ด Travel Pass Pre-order หรือแม้กระทั่ง Runestone เนาะสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่าซื้อเองมากๆแน่นอนนะครับ ที่สำคัญคือพี่เป็นคนบริการเองนะครับ ดูแลทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับ อย่าลืมมาสนับสนุนพี่สอนด้วยนะจ๊ะมึง อาวุธคือ quest อะไรครับ Festival of Legends สิบสอง ใบ อาวุธเล่นอาวุธคือ quest อะไรครับ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ
ความอยากรู้อยากเห็น จะเป็นจุดจบของเจ้า
อ่าพี่ว่าเป็นดี เค พี่ว่าเป็น ดี เค แดง พี่จะเก็บใบนี้นะครับ เพราะว่าพี่อยากหา พี่อยากหาไอ้นี่ พี่อยากหาแมกนิจูดนะครับ
อ้าวพาแขก
บันนี่ใส่ใบหนุ่ม หุ่นล้างเด็กใส่เพิ่มแล้วก็สลับมือขอบคุณครับ เดี๋ยวจบอันนี้เดี๋ยวไปเล่นหัดบันนี่กันนะครับ ไม่มีไม่มีโลกปลอมตัวปลอมตัวอะไรไม่มีแล้ว อันนี้คุณคุณคนยุคไหนเนี่ยอะคุณดูดคนคนยุคไหนเนี่ย
จงอาบแสงเรืองรองของข้า
อยากได้ลบล้างเวทมนต์นะ คือ
ทำพังต้องซื้อ
ถ้าเป็นเด็กถ้ามันแบบเป็นสร้างบอร์ดเล็กๆๆอ่ะไม่มีประโยชน์ ไม่ประโยชน์เราเล่นแบบพวกการ์ด secret อะตัดเวทตัดมือตัดเวทตัดมือไปเดี๋ยวล้มเองนะครับ เร่งเสียงเข้าไปให้มันสุดๆ
ทำพังต้องซื้อนะ
อย่าเบื่อหน้านี้
ลั่นโลกปลอมตัวนะครับ
Citadel
พยายามตามให้ทันอยู่ครับหยอกหยอกหยอกอย่าจริงจังขอร้องอย่าจริงจังนะจ๊ะน้องๆโอเคเราจั่วเนาะโอเคอ่าเราอยากได้ทายาทมรณะหรือว่าเราอยากได้คดีข้างค้างไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ก็คือปาดไปสองใบนะอันนี้ trade value ไปก่อน
ทำพังต้องซื้อนะ
เพราะว่า deck เราเนี่ยมี win condition เป็นเคลทูซาร์ข้างในด้วยนะครับมีเคลทูซาร์มีมาจิสเตอร์ลอมาชแล้วก็มีไซเดนาเทรียสนะครับโอเคเขาถ่ายรูปอ่ะอ่าพี่อาจจะต้องยอมเล่นไปในคู่นี้นะครับ
ความเป็นจริง สอดประสาน อย่าเบื่อหน้า
ทำพังต้องซื้อนะ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไอ้นี้ไปนะครับก็เป็นทายาทมรณะเราจะมีไอ้เร่งเสียงถูกปะเร่งเสียงทายาทมรณะแล้วก็เร่งเสียงคดีข้างค้างแล้วก็ทายาทมรณะทุกคนจำนะคะทุกคนจำนะ
ข้าจะไม่พูด
เร่งเสียงคดีข้างค้างแล้วก็ทายาทมรณะทุกคนจำนะคะทุกคนจำนะไม่ได้ไม่ต้องจำละ ไอสัตว์ ไม่ต้องจำนะทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเราเราเปิดเปิดตูดเลยนะ
เจ้านอนโสโครก
ทำให้ทำยังไงก็ได้ให้เกิดให้เกิดไอตัวนี้ให้มากที่สุดนะครับ เกิดไอ ไอ
พังต้องซื้อนะ
ลูกอะให้มากที่สุดนะครับ อันนี้จะเกิดลูกกี่ตัว เกิดลูก หกตัวถูกไหม ปัดแปลดเข้าไป แปลด
แล้ว
นะครับ เล่นการ์ดอาวุธดนตรีของสงสัยให้ครบตาม quest ครับ อ่า เจ็ดหรอ เจ็ดคืออะไรอ่ะ โอเค ตัดอะไรก่อน ตัดฮิปสเตอร์ โอเค อันนี้พี่อาจจะ buff อีกทีหนึ่งเลยนะ เท่ากับเท่ากับเกิดอีกห้าตัวนะ พี่ว่าน่าสนใจเพราะว่าโอกาสอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ กดดัน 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 <laughs> กดดันไปดิ โดนสิบปาดสิบ
บอกตามตรงท่าทางข้าจะหลงทิศซะแล้ว
ทุกชีวิตต้องสิ้นสุด
โคตรเหี้ย
แคทการพบกับลิชคิง
อยากลองให้เป็นภาษาเกาหลีเออ
ที่ตาย
เกินเกินเมื่อกี้เกินเบอร์ไปหน่อย
ต้องรับใช้ข้า นี่คือเวทมนต์แห่งความตาย
คือเรา เราโดนไอ้แวลูเราอะแม่งโดนอาจารย์หนูลากไปกระทืบหมดเลย
อ้าวพาแขกมาด้วยอ้าว
อาจารย์หนูแล้วก็โดนแมกนิจูดแม่งโดนทุกอย่างเลย
พาแขกมาด้วยเหรอเนี่ย
ก็เลยแบบแอบ แอบอยากร้องไห้หน่อยนึงนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ
ยิ่งขัดขืนเท่าไหร่ ก็ยิ่งดี
เล่นเล่นไปเลยนะใบเต็ม curve บอกว่าเดี๋ยว turn หน้าเราเล่นนี้จะได้สี่สี่ on board เนาะ คือเราเล่นเราจะได้เราจะได้บอร์ดมากดดันด้วยแล้วก็ได้อันนี้ด้วยนะครับ ดีดี value เนาะหา value เอา นอก เชี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร we are in game นะครับ we are in game นะคือมันจะมีวันที่เราซวยแบบเนี้ยนะครับแต่ไม่เป็นไร
นี่ไม่ใช่สิ่งที่เรายึดถือ
อันนี้น่าจะเป็นสาย หมูปะหมู โอ ที เค ปะ
จงอาบแสงเรืองรองของข้า
Walsh โอเค อ่ะเดี๋ยวต้องรอเขาลงอีกใบหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยตามไปเอาเขานะครับเดี๋ยวเราพยายามเคลียร์มือตัวเองทิ้งแล้วเดี๋ยวเราเรารันของมาเพิ่ม คือถ้ามือมันเป๊ะอ่ะใครๆก็เล่นได้นะครับแมวข้างบ้านพี่ก็เล่นได้นะครับแต่ว่าสำคัญคือตอนที่เรามือเราแบบมือเราแย่อะ มือเราแย่เวลาเล่นเล่นใบนี้ก่อนนะเพราะเล่นใบนี้ใบนอกใบนี้คือเราจั่วจากกองมาใช่ไหม ยิงทิ้งไปเลยนะครับ
อย่าเบือนหน้าหนี เช็คแล้ว
เวลาถ้าสมมติว่าเราแมชมามันจะได้เล่นไปเลยนะครับเล่นง่ายๆนะครับ เป็นแดงว่ะ ถ้าเป็นแดงไม่มีนี่แหละถ้าเป็นแดงไม่มี โอ ที เค แล้ว โอเคเราอาจจะวอล
ใส่ไอ้นี่นิด ไอ้นั่นหน่อย
แสงสีเหรอแสงสีนอกเราไม่อยากให้เขาได้ใบนี้ไปเดี๋ยวเขา discover อะไรบ้าๆบอๆมาอีกฟีดเล่นคู่กับไอ้นี่ได้ เราขึ้นวอลเลยนะครับ ขึ้นวอลไม่ได้ถ้าขึ้นวอลใบนี้จะหาย
อย่าเบือนหน้าหนี
โอเค คางคกขึ้นวอลนะครับคางคกขึ้นวอลไม่มีทางเลือกถูกอยู่แล้วไม่มีทางเลือกถูกอยู่แล้ว โอเคมันมันมีปัญหาเรื่องมือนี่แหละมือมันมือมันเหียกไปหน่อยมือมันมันจะไม่ต้องแก้ปัญหาเรื่องแบบจะเคลียร์ระบายมือยังไงนะครับ อ่ะเราก็ขึ้นมาใหม่ เพราะมือนี้แม่งไม่เหมาะด้วย ไม่เหมาะด้วยการไอ้นี่แน่นอนอ่ะ
สังเกต และวิเคราะห์
ไม่อยากก๊อปอันนี้ด้วย เปลี่ยนในดีกว่านะ เปลี่ยนในดีกว่า
บอกตามตรงท่าทางข้าจะหลงทิศซะแล้ว
ให้ใบนี้เก็บใหม่ มึงก็เกินไป มึงก็เกินไปครบแล้วเปล่าสามกษัตริย์อ่ะ มาให้ครบเลย เอาครบแล้วนี่หว่า <laughs> ครบแล้วนี่หว่า <laughs> โอ้ตายถ้าปวดหัวอีกแล้ว
จงอาบแสงเรืองรองของข้า
เวลาด้วย
เธอหน้าแม่งทะเลทลากูยิงแม่งเลยสิบจบจบ <laughs> กูยิงแม่งเลยสัตว์
วิญญาณเจ้าเป็นของ
ข้าเบาว่าข้าวเบาว่าเรายิงไปเลย แล้วเธอหน้าปิงจบฮิวไม่ได้ เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะ ฮิวไม่แย่นะ เหลือหนึ่งแล้วเขามีดูดเลือดเขาไอ้นี่ไปแล้วถูกป่ะ
นั่นเป็นเนื้อใน
เซตแบบหน้าด้านๆนี่แหละ งงงพิศวงงงงวยอย่างเงี้ย ว่าไง
ข้าไม่รับใช้ใครทั้งนั้น แต่เจ้าต้องรับใช้
อ่ะแล้วมันจะไอ้นี่ก่อนทำไมวะ อ๋อให้มันไอ้นี่ใช่ไหม อ้าวชนะนะครับ